ต้นไม้พวกเสน่ห์จันทน์เราจะดูลักษณะสำคัญก็คือเป็นใบนะครับ ดูใบนี่สำคัญนะครับ ใบของ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ว่านเสน่ห์จันทน์ชนิดหนึ่งนะครับก็คือ ว่านเสน่ห์จันทน์เงินนะครับเสน่ห์จันทน์เงิน จะเป็นพืชตระกูลเดียวกับ พวกเสน่ห์จันทน์ทั้งหลายนะครับ เสน่ห์จันทน์เสน่ห์จันทน์ เขียวเสน่ห์จันทน์ขาวเสน่ห์จันทน์แดงพวกนี้นะครับ ว่านชนิดนี้นิยมปลูกไว้ในบ้านนะครับ เชื่อว่านะครับมีความเชื่อว่า จะทำให้ ชีวิต เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีเสน่ห์เหมือนชื่อนะครับเพราะว่าเป็นไม้ มงคลไม้โบราณนะครับ ที่ปลูกกันมาตั้งแต่ช้านานนะครับ นิยม มีส่วนผสมเอาไปทำส่วนผสมของวัตถุมงคลได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับ นำ ว่านเสน่ห์ ไปทำขุนแผนเสน่ห์จันทน์นะครับ ที่โด่งดัง เรื่องลือลือชานะครับ จะมาดูลักษณะของเสน่ห์จันทน์นะครับเสน่ห์จันทน์เงิน อันนี้เราก็จะเอา เพื่อจะให้ ดูได้ง่ายครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับ อ่าอันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์เงินนะครับ อันนี้
สวยงาม
อันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับ อ่าเรามาดูอันดับแรกนะครับจะส่วนมาก อ่า ต้นไม้พวกเสน่ห์จันทน์เราจะดูลักษณะสำคัญก็คือเป็นใบนะครับ ดูใบนี่สำคัญนะครับ ใบของเสน่ห์จันทน์เงินครับจะเป็นคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม อ่าหูใบ จะกว้างนะครับ ปลายใบแหลม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะมีความมันวาวนะครับมันวาว ออกเขาเรียกว่าพลายเงินอ่าเป็นพลายเงินนะครับเหมือน เหมือนเอ่อเขาเรียกว่าเหมือน เงินนะครับเออ พลายเงินเปล่งประกายออร่าครับอ่าโดนแดด อ่าเราแล้วก็เรามาเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับเสน่ห์จันทน์เขียว ใบจะคล้ายๆกับ ใบจะคล้ายๆรูปหัวใจนะครับอ่าคล้ายรูปหัวใจต่างกัน นะชัดเจนนะครับ ส่วนหูใบนะครับหูใบก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ต่างกันที่ เขาเรียกว่า ลักษณะของใบนะครับ อ่า ต่างกันชัดเจนนะครับ อันดับต่อมานะครับก้านใบนะครับก้านใบ ก้านใบเสน่ห์จันทน์เงินจะมีสีเขียว สีเขียวนะครับแล้วก็จะมี สีเขียวก็จะมีเส้นนะครับ เส้นยาวนะครับเส้นเขียวๆยาวๆนะครับนี่ครับ ยาวตามก้านใบขึ้นไปนะครับนี่ ยาวขึ้นไป อ่ายาวขึ้นไปตาม ตามก้านใบนะครับ เรามาเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับก้านใบก็จะ สีเขียวเข้มกว่าก็จะมีจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆเป็นจุดด่างๆครับ ตามก้านใบนะครับตลอดทั้งแนวนะครับ นี่ครับนี่นะครับ แล้วก็ หลังใบนะครับหลังใบหรือว่าเส้นกระดูกใบนะครับ เส้นกระดูกใบค่อนข้างจะสีออกเขียวๆออกเขียวนะครับก็มีจุดเล็กๆครับเขียวๆเล็กๆครับ เห็นชัดเจนนะครับนี่จะซูมดูชัดๆนี่ครับ นี่เห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นจุดเล็กๆครับ จะมีพลายออกเล็กๆใบก็ส่วนใบใบจะ ใบนี้จะบางกว่า ใบจะบางกว่า ส่วนเสน่ห์จันทน์เงินจะใบจะหนานะครับหนาหนากว่า จับดูจะนิ่มนะครับนิ่ม นิ่มกว่า อ่า บางนะครับนี่จะหนา ยิ่งใบใหญ่ๆนี่จับรู้เลยว่านิ่มกว่าชัดกว่า จันเงินจะหนากว่า หนากว่าชัดเจน แล้วก็ ตรงไหนอ่อนนะครับใบอ่อน ใบอ่อนเสน่ห์จันทน์เงินจะออก เขียวออกเขียวออกคล้ายๆใบตองอ่อนนะครับ ออกอมเหลืองนิดๆอ่าอมเหลืองนิดๆนะครับ อมเหลืองนิดๆเป็นเริ่มเป็นพลายเงินนะครับ เขาเรียกพลายเงิน เป็นออกเป็นพลายเงินระยิบระยับนะครับ ส่วนจันเขียวก็จะออกเขียวไปเลย นี่เขียวไปเลยครับใบอ่อน หลอดก็เหมือนกันครับหลอดก็จะออกออกสีออก เขียวๆไปเลยครับหลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทีมงานหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ